ชาวฟิลิปปินส์ก็ไม่หยุดนิ่ง ไม่อยู่เฉยเช่นเดียวกันครับ เวียดนามโกงชัดเอาผู้ชายเล่นกับวอลเลย์บอลหญิงของตัวเอง ตู้เย็นทำคะแนนคนเดียวถล่มทลายเลยครับ ไม่มีใครปิดเอาไว้ได้เลย แต่ต้องนับถือน้ำใจ และก็ความพยายามของนักกีฬาฟิลิปปินส์นะครับที่พยายามอย่างหนักในการเจอกับตู้เย็น เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์เดือดๆของชาวฟิลิปปินส์ครับ แล้วก็รายละเอียดกันในคลิปนี้ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ยินดีต้อนรับสู่จ่า TNS สอง ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดมินด้วยครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนแรงนะครับในโซเชียลของฟิลิปปินส์ครับ หลังจากที่วอลเลย์บอลฟิลิปปินส์นั้นพ่ายแพ้ให้กับตู้เย็นนะครับ ไม่ใช่แพ้ให้กับเวียดนามนะ แพ้ให้กับตู้เย็นเพียงคนเดียวเลยนะครับ เพราะว่าเขาทำคะแนนแบบถล่มทลายเลยจริงๆ ขึ้นตบแต่ละทีนี่โอ้โห ไม่รู้เอาแรงมาจากไหนนะครับ อย่างกับดูวอลเลย์บอลหญิงพบกับวอลเลย์บอลชายครับ พ่อหนุ่มบ้องข้าวหลามจากเวียดนาม พ่อหนุ่มบ้องข้าวหลามของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นนัดที่แข่งกันเมื่อวานนะครับ ก็นานมาแล้วแหละ เกือบจะหนึ่งวันแล้ว วันนี้เขาจะลงสนามพบกับทีมชาติไทยนะครับ เอาข้าวหลามมา มาเตรียมฟาดทีมชาติไทยคาบ้านนะครับ วันนี้มาดูกันว่าผลงานจะเป็นยังไง เมื่อวานก็ฟาดฟิลิปปินส์มาแล้วครับ ไทยเราก็เจอกับอินโดนีเซียครับ เมื่อวานก็เป็นฝั่งของไทยเรานะครับที่เอาชนะอินโดนีเซียไปได้ สามต่อศูนย์ เซตครับ ถือว่าโค้ชชำนาญนะครับ อินโดนีเซียนั้นมามาดีนะครับ เล่นกับประเทศไทยได้อย่างสูสีสนุกเลยแหละ ก็มีโอกาสจะเอาชนะไทยได้นะครับ แต่แต่ยังไม่แน่นอนครับ ไทยเราก็ยังแน่นอนกว่า พลิกกลับมาเอาชนะได้ สาม เซตรวด ส่วนเวียดนามกับฟิลิปปินส์ครับ เมื่อวานก็เป็นทางฝั่งของเวียดนามนะครับ ทางฝั่งของตู้เย็นเอาบ้องข้าวหลามทุบสาวฟิลิปปินส์ชนะไป สาม เซตรวดครับ ยี่สิบห้า สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบ และ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ครับ ต้องบอกว่าคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์นั้นเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าเบอร์สิบตู้เย็นนั้นมันเป็นผู้ชายครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะ เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์ที่พวกเขาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลังจากที่เจอเรื่องแบบนี้ครับ คอมเมนต์แรกครับบอกว่าพาโลมาต้ามีส่วนในการเจอกับเวียดนามเป็นอย่างมาก เขาคือผู้ทำคะแนนที่สูงที่สุดอันดับสองรองจากโซโลมอน เขายังคงมีความสามารถสูงก็สูงต่างกัน ตื้นตันใจจริงๆในความทะเยอทะยานของเขา คนที่แข็งแกร่งไม่จำเป็นต้องสูงเหมือนกับเขา แต่ยังไงก็ยังไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของผู้ชายได้ มุมมองต่อมานะครับ ผู้เล่นของฟิลิปปินส์บางคนดีแบบไม่ต้องสงสัย แต่ไม่ได้ดีในผลงานนานาชาติเลย เขาถูกบล็อกง่ายๆ ทั้งไทยและเวียดนาม การรับของเขานั้นมันยังไม่มั่นคง มุมมองต่อมานะครับ มันก็ทำให้ฉันอดสงสัยไม่ได้กับหมายเลขสิบของเวียดนาม ไม่แปลกที่ประเทศไทยจะสงสัยว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า ปัญหาคือการปิดกั้นของฟิลิปปินส์ อย่าโทษอย่างอื่น มันเห็นได้ชัดว่าการป้องกันของฟิลิปปินส์นั้นนุ่มนวลเกินไป หรือหมายถึงอ่อนแอหรือว่าไม่แข็งแกร่งนั่นแหละครับ ก็มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นี้นะครับว่า ก็ดูผู้เล่นหมายเลขสิบของเวียดนามสิ แข็งแรงอย่างกับผู้ชาย บล็อกประเทศไทยก็เอาไม่ลงหรอก คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า หลายครั้งหลายคราแล้ว ที่สงสัยกันว่าเขาคือผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ยังไม่มีการตรวจสอบ และมันคงจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ มุมมองต่อมานะครับ ผมคิดว่าปาโลมาต้านั้นไม่ควรถูกแทนที่ เพราะเขาบล็อกดี และผมคิดว่าคู่ต่อสู้ของเรานั้นน่ากลัวมากโดยเฉพาะเวียดนาม ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงร่วมตัวกันในลีกแรก และการเจอกับหมายเลขสิบของเวียดนาม มันรุนแรงกว่าเจอกับผู้เล่นของไทยอย่างอัชราพร หรือชัชชุออน เขาขึ้นตบสามารถแทงทะลุบล็อกของเรามาได้ และบอลเร็วของเราก็อ่อนแอเกินไป ควรตีลูกได้แรงและดุดันมากขึ้นกว่านี้ ไม่งั้นก็ควรเปลี่ยน บี เอ็ม ของเราเลย มุมมองต่อมานะครับบอกว่า แฟนๆเวียดนามต่างก็ปกป้องหมายเลขสิบของเขา แต่ความจริงแล้ว ใครๆเขาก็รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฟิลิปปินส์ก็คงจะได้เหรียญทองแดงอีกแล้ว แต่ถ้าแพ้อินโดนีเซียก็คงพลาด มุมมองต่อมานะครับ เวียดนามนั้นชนะเสมอ เขามีผู้ชาย ฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซีย มักจะมีข้อผิดพลาดมากมาย และไม่สามารถเล่นกับผู้ชายได้หรอก มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นะครับว่า ฉันก็คิดว่าหมายเลขสิบของเวียดนามนั้นเป็นผู้ชายนะ ดูยังไงยังไงก็เหมือนผู้ชาย ไหล่เขากว้าง และลักษณะภายนอกนั้นเหมือนผู้ชายจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ก่อทหารผ่านศึกมันอยู่ในวอลเลย์บอลเวียดนามไง ตีบอลแรงขนาดนี้ เล่นกับไทย ไทยเกือบแพ้ โอ้พระเจ้า น่าขายหน้าจริงๆ ไม่แปลกหรอกที่เราจะแพ้เวียดนาม คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอบคุณโค้ชที่ไม่ได้ให้อะไรเลย มุมมองต่อมาครับ การเจอกับอินโดนีเซียคือการต่อสู้ที่แท้จริงของฟิลิปปินส์ มุมมองต่อมาครับ ก็ไม่แปลกหรอกที่เราจะแพ้ เหมือนกับตู้เย็นพบกับฟิลิปปินส์ทั้งหมด ผู้ชายเล่นกับผู้หญิง คุณคิดว่าใครจะชนะล่ะ แต่แม้แต่ไม่มีตู้เย็นในทีม เวียดนามก็ยังคงแข็งแกร่ง แต่หมายเลขสิบจะทำให้ระบบทีมของเขาเสื่อม มุมมองต่อมานะครับฉันรู้สึกว่าอินโดนีเซียจะล้างแค้นฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า พวกเขาจะชนะเวียดนามถ้าตู้เย็นไม่แบกเพียงคนเดียว หมายเลขสิบนั้นใช่ผู้หญิงหรือผู้ชาย มุมมองต่อมานะครับ อย่าโทษหมายเลขสิบของเวียดนามเลยแม้เซตเตอร์จะไม่เซตให้กับตู้เย็นแต่ผู้เล่นคนอื่นก็สู้กันได้อยู่แล้วฉันหวังว่าผู้เล่นของฟิลิปปินส์จะมีการพัฒนามากขึ้นกว่านี้โดยเฉพาะบอลเร็วขอให้แรงและมีประสิทธิภาพมากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าต้องโค้ชญี่ปุ่นหรือไทยเท่านั้นที่จะเหมาะกับสไตล์การเล่นของฟิลิปปินส์โค้ชบราซิลไม่เหมาะกับทีมเอเชียเพราะเอเชียต้องพึ่งความเร็ว คอมเมนต์ต่อมานะครับก็มี ชาวฟิลิปปินส์นะครับได้โพสต์คลิปที่ตู้เย็นนั้นอยู่ใน เซเว่นไทยนะครับแล้วก็พูดกับสื่อ และมีชาวเวียดนามครับมาตอบกลับวิดีโอนี้ว่า คุณแค่หาเรื่องตู้เย็นเท่านั้น อีกหนึ่งคนครับมาตอบกลับว่า วันนี้ฟิลิปปินส์แพ้สามเซตรวดแม้แต่เซตที่หนึ่งตู้เย็นก็เล่นแค่ช่วงแรกเซตที่สองตู้เย็นไม่ได้เล่นเลยเซตที่สามตู้เย็นก็ไม่ได้เล่น คุณเห็นแล้วว่าเวียดนามไม่จำเป็นต้องพึ่งตู้เย็นอย่างเดียวก็สามารถเอาชนะฟิลิปปินส์ได้มันดีที่สุดที่คุณจะได้เรียนรู้ถ้าคุณแพ้และจะไม่แสดงความอิจฉาออกมา มุมมองต่อมาครับต่อให้มีหมายเลขสิบของเวียดนามหรือไม่มีเราก็แพ้อยู่ดี ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์ครับหลังจากที่วอลเลย์บอลของพวกเขาแพ้ให้กับเวียดนามแพ้ให้กับตู้เย็นครับในทั้งสนามแรกที่เวียดนามและสนามสองที่ประเทศไทยนะครับ โดยแม้ว่าสนามที่สองนั้นจะไม่มีตู้เย็นลงเล่นกับฟิลิปปินส์สักเท่าไหร่ครับแต่ก็ยังเห็นเขาลงเล่นนะครับส่วนในสนามแรกนั้น เราจะเห็นเขาเอาข้าวหลามทุบฟิลิปปินส์ยับเลยครับ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ทั้งสนามแรกและสนามสองนะครับเอามาพูดถึงประเด็นของ ตู้เย็นนะครับที่เจอกับฟิลิปปินส์มุมมองของชาวฟิลิปปินส์ครับที่เขามีความคิดเห็นมีมุมมองอย่างไรกับหมายเลขสิบของตู้เย็นของเวียดนามครับ เอาละครับหากใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับเย็นนี้ฟิลิปปินส์จะลงสนามพบกับอินโดนีเซียนะครับจะลงสนามก่อนที่ไทยเราจะพบกับเวียดนามครับก็เชียร์กันได้ครับติดตามแอดมินทางช่องจาก TNS สองช่องนี้ครับเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่องราวแล้วก็คอมเมนต์หลังการแข่งขันที่รวดเร็วทันใจให้กับทุกคนทุกท่านได้รับฟังกันครับ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ